ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันจีแมนนี่นะ ช่วยฉันหน่อย
Skibidi skibidi skibidi.
มันเกิดเรื่องเหี้ยอะไรแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
โคตรร้อน
Skibidi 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 skibidi.
โอ้โห โคตรตึง
เหมือนมันจะมาเยอะนะครับท่าน
เดี๋ยวฉันจะพานายกลับเอง
ขอบคุณครับ
อาบุจัมโบอาบุจัมโบ
เฮ้ย นั่นมัน อย่าบอกนะ คือสิ่งที่ทุกคนเห็นอ่ะ คือผมพากย์โดยที่ ซึ่งมันไม่เป็น คือมันแบบ คือผมพากย์เล่นๆนั่นแหละ คือซึ่งถ้าผมพูดไม่เป็นหรือว่าแบบพูดจาแบบ มันจะประมาณว่าแบบพูดติดๆหน่อยอ่ะ แบบคือพูดไม่เป็นจังหวะก็ขออภัยด้วย ซึ่ง และไอตอนท้ายเนี่ยที่ผมพากย์เสียงไปว่า เฮ้ย นั่นมันอย่าบอกนะ ไอที่ทุกคนเห็นน่ะ มันคือตาสัญลักษณ์ของ Titan Cameraman ครับ เขาจะโผล่มาแล้ว